อยากได้ยอดวิวเพิ่มขึ้นมากกว่านี้จะทำยังไงดี จริงๆมันมีวิธีการง่ายๆอยู่ข้อหนึ่งนะครับที่คนส่วนใหญ่มักจะทำอย่างไม่จริงจังทำนะแต่ว่ายังไม่จริงจังมากพอนั่นก็คือการย้อนดูคลิปตัวเองบ่อยๆก่อนที่เราจะลง YouTube เวลาที่เราทำคลิปเสร็จเนี่ยผมเข้าใจนะครับอารมณ์ตอนนั้นเนี่ยมันมันอยากจะอัปโหลดลง YouTube เร็วๆนะครับโดยอาจจะมีการย้อนดูตรวจสอบอะไรนิดหน่อยนะครับแล้วก็รีบลงไปแต่ว่าการย้อนดูคลิปตัวเองบ่อยๆเนี่ยโดยการใส่ความรู้สึกลงไปให้มากๆนะครับความรู้สึกในที่นี้ก็คือความรู้สึกในฐานะคนดูเราต้องแปลงร่างตัวเองกลายเป็นคนดูนะครับโดยที่เราใส่ความรู้สึกเข้าไปว่าเราดูคลิปนี้แล้วเรารู้สึกยังไงนะครับคลิปมันยืดเยื้อไหมตรงไหนที่ควรจะขึ้นตัวหนังสือตรงไหนที่ควรจะมีภาพประกอบเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นตรงไหนที่มันยืดเยื้อควรจะตัดดูมากๆดูบ่อยๆนะครับก่อนที่จะลงแล้วก็เราต้องไม่ขี้เกียจที่จะหาอะไรเพิ่มเติมสมมุติว่าเรากำลังพูดถึงผลไม้สมมุติว่าพูดถึงอินทผลัมแล้วกันนะฮะผมเพิ่งจะทำคลิปเสร็จเมื่อกี้ <laughs> เรามาย้อนดูปุ๊บเฮ้ยเราพูดถึงอินทผลัมนี่เอ้ยเราควรจะมีตัวหนังสือขึ้นไหมหรือเราควรจะหาภาพมาประกอบไหมนะครับหรือว่าเรากำลังพูดถึง บรรยากาศอีกที่หนึ่งนะครับโดยที่เราไม่ได้อยู่ที่นั้นเออเราควรจะไปหาภาพประกอบมาดีไหมเพื่อให้เกิดความเข้าใจแก่คนดูมากขึ้นอันนี้คือวิธีการในการใส่ความรู้สึกเราไปมากๆในการย้อนดูคลิปตัวเราเองซึ่งผมมีคำคำนึงจากพี่โน้ตอุดมนะครับผมชอบมากๆเลยนะฮะพี่โน้ตอุดมก็บอกว่าคนเราอ่ะมักจะสนใจเรื่องคนอื่นมากมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่สนใจเรื่องตัวเองแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองมันก็เหมือนกับที่เรากำลังทำคลิปอยู่นี่แหละว่าถ้าเผื่อว่าเราสนใจตัวเองมากขึ้นโดยการที่มาย้อนดูคลิปตัวเองโดยใส่ความรู้สึกแบบจริงจังนะฮะว่าตรงไหนสนุกไหมตรงนี้ต้องควรตัดไหมควรมีอะไรเพิ่มไหมแล้วก็คลิปเรายืดเยื้อไหมตรงนี้ก็สำคัญนะฮะซึ่งมันก็สอดคล้องกันนะครับกับสิ่งที่ผมมักพูดอยู่เสมอว่าเวลาทำคลิปเนี่ยให้คิดถึงประโยชน์ของคนดูเป็นหลักดังนั้นอย่าลืมนะครับเวลาทำคลิปเสร็จอย่าเพิ่งรีบลงนะฮะอย่าเพิ่งตรวจสอบนิดๆหน่อยๆแล้วก็รีบลงไปย้อนดูมากๆใส่ความรู้สึกไปให้เต็มร้อยเลยนะแล้วก็ดูซิว่าเราควรจะทำอะไรเพิ่มขึ้นหรือว่าจะตัดตรงไหนและผมเชื่อว่าคลิปคุณน่ะจะมีคุณภาพนะฮะแล้วก็จะมียอดซับยอดวิวเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ